กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมอภิสิทธิ์ ไร่ศัตรูไกลบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับ ก่อนอื่นผม <coughs> นั่งฟังเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายในญัตตินี้เนี่ยมากกว่า 20 คน หลายท่านก็ให้เหตุผลไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานไม่ว่าจะเป็น ด้านบวกและด้านลบ แล้วก็เอกสารเก่าๆของสภาเองก็มีการศึกษาเรื่องนี้ไว้ครบถ้วน หลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่สิ่งสำคัญผมกลับมองว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะพูดในประเด็นใดประเด็นหนึ่งได้ครับท่านประธานไม่ว่าจะพูดด้วยประเด็นทางเศรษฐกิจไม่ว่าประเด็นถึงการจ้างงาน ผมอยากเรียนให้ท่านประธาน ผมสนับสนุนกับการตั้ง กรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาเรื่องนี้ โดยประเด็นที่ผมอยากเสนอในเรื่องครั้งนี้เนี่ยก็คือประเด็นทางสังคม ผมคิดว่าตรรกะสำคัญของประเทศไทย เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่ประเทศต่างๆที่ท่านเพื่อนสมาชิกได้ยกมาให้ไม่ว่าเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสิงคโปร์ญี่ปุ่นออสเตรเลียไต้หวัน ท่านทราบใช่ไหมครับว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยเป็นประเทศที่ผลการศึกษาเนี่ย Scientific Education Ranking เนี่ยสูงกว่าประเทศไทยเกือบหมดเลยไม่ใช่เกือบหมดหมดทุกประเทศ ประเทศเหล่านั้นที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยเป็นประเทศที่ มีรายได้ต่อหัวต่อปีเนี่ย เกินกว่าประเทศไทย เกือบเกินกว่า1เท่าตัว เพราะฉะนั้นสังคมของ การพนันสังคมของคำที่ท่านใช้คำว่าการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือใช้ภาษาอังกฤษว่า Entertainment Complex เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันมีความซ่อนในมิติอื่นๆอยู่ด้วย ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้อง แนวทางในการพัฒนาประเทศเนี่ยคือเราต้องการสร้างสังคมที่เป็นสังคมวิทยาศาสตร์มากขึ้น เราต้องการคำอธิบายเพื่อที่จะตอบโต้ปัญหาแก้ปัญหาซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราอ่านตามหน้าหนังสือพิมพ์ เราก็จะเห็นตัวเลขจากงูที่มันขดกัน จากใบไม้จากต้นไม้ จากสิ่งต่างๆอะไรก็ได้ แล้วเราก็สามารถทำให้มาเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการพนัน ผมคิดว่าเราต้องสร้างสังคมใหม่เพื่ออธิบายได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตา เราต้องทำให้สังคมเข้าใจได้ว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องความเชื่อที่มันไม่ได้มีผลต่อการดำรงชีวิตนะครับ ผมอยากเสนอประเด็นให้กรรมาธิการได้ช่วยศึกษา ในแง่ตรรกะของสังคม ในแง่ตรรกะของการดำรงชีวิต ว่าเรา ควรจะดำรงชีวิตด้วยสัมมาชีพ เราควรจะดำรงชีวิตด้วยความวิริยะอุตสาหะ ความอดทน เพื่อที่จะหารายได้มาให้ได้ เราไม่ควรดำรงชีวิตบนพื้นฐานของเส้นด้าย ของความโชคดี เราไม่ควรดำรงชีวิตบนความเชื่อที่เราฝันมาเมื่อคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยเองเนี่ยนะครับถ้าเราทำให้ตรรกะของชีวิตตรรกะของสังคมอยู่บนสังคมทางวิทยาศาสตร์ได้ เราก็จะแก้ไขปัญหาอื่นๆตามมาได้ เพราะฉะนั้นในการตั้ง เรื่อง Entertainment Complex เนี่ย ผมคิดว่ามันควรจะต้องมองในหลายมิติ มองในหลายเรื่อง เพื่อจะทำให้ สังคมไทยถ้าเผื่อเรามีเรื่องนี้เกิดขึ้น เราก็คงจะมีหลวงพ่อที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน คาสิโน ก็จะมีหลวงพ่อไปห้อยองค์ใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราศึกษาเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้เป็นตรรกะทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ผมเชื่อว่าสังคมไทยเราจะยืนอยู่ได้บนสัมมาอาชีพ บนตรรกะทางสังคมทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เราทะเลาะกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่าน